สวัสดี สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้มืดแล้วพามาดู เทน่าครับ ตัวนี้เข้าใหม่หนึ่งคัน นะครับเทน่าเป็นเทน่านิวปี 44จดปี 44 นะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับมืดหน่อยนะครับมืดหน่อย นะครับรถคันนี้ เป็นตัวแท้นะครับ ไม้ส้มนะครับไม้ส้มล้อแม็กส้มแล้วก็ เป็นท่อใหญ่แล้วนะครับเป็นท่อใหญ่แล้วนะครับนี่ครับรถตามสภาพเลยนะซื้อขายรถตามสภาพนะครับรถใช้งานได้เลยนะครับผมเครื่องดีนะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องดีใช้กันยาวๆนะครับรถคันนี้ ก็ มีตามสภาพนะครับนิดๆหน่อยๆก็ ตามอายุการใช้งานแต่รถใช้งานได้เลยนะครับนั่นครับมีอยู่3คันแดง SP แล้วก็ เทน่านิววันนี้ขายเทน่านิวก่อนนะครับ2คันนั้นเป็นรถผมเองยังไม่ขายนะครับคันนี้ ผมปล่อยนะครับ คันนี้ มียางหน้ายางหลังเป็น ของใหม่เบิกมาแล้วนะครับ เบิกใหม่มาแล้วรถพร้อมใช้ วิ่งปกติเครื่องไม่ดังแหวนไม่ดังเครื่องไม่ดังรถใช้ได้ใช้งานได้เลยไฟออกทุกจุดแต่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไม่มีนะครับ นี่แบตเตอรี่ไม่มีนะครับเนี่ยไปใส่เองนะครับ มาดูตำหนิเลยนะตำหนิเลยเดชารถฮ้างเวลาได้รถมาเดชารถฮ้างก็ขายตามสภาพแล้วก็จะบอกตำหนิ ให้กับลูกค้า FC นะครับของเดชารถฮ้างได้รู้นะครับว่า จะต้องเอาไปแก้ไขตรงไหนอะไรยังไงไม่มีหมกเม็ดกันนะครับขายรถไม่มีหมกเม็ดนะครับ ปั๊มหน้าปั๊มหลังดิดหน้าดิดหลังใช้ได้ปกตินะครับใช้ได้ปกตินะครับเบรกอยู่ปกติ กระจกเป็นกระจก Honda แท้นะครับ นี่ กระจก Honda แท้นะครับ คันนี้เก็บสภาพมาก็คือ ทำให้พร้อมใช้คำว่าเก็บสภาพคือ รถต้องพร้อมใช้นะครับก่อนที่จะขายนะครับรถคันนี้เก็บอะไรมาบ้างหนึ่งนะครับ ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับยางหน้ายางหลังใหม่2ชุดไฟท้ายเนี่ยใหม่ทั้งหมดครับนี่ นะครับใหม่ 3ชุดหน้ากากตรงเนี้ยนะครับหน้าเนี่ยใหม่ทั้งหมดนะครับ4อกไก่นะครับใหม่เหมือนกันนะครับ ใหม่เหมือนกัน นะครับเอา โดยรวมแล้วก็มีเท่านี้ครับนอกนั้นพวกตัวนี้จะเป็นชุดสีเดิมแท้ติดรถนะครับแล้วก็บางโคนนะครับผม ฟังเสียงกันหน่อยไหมดึกดึกดื่นดื่นก็ พอได้อยู่นะครับเอา แบตไม่มีนะแจ้งไปแบตไม่มีนะครับต้องไปใส่แบตเองมัน200-300นะครับ สตาร์ทเลยสตาร์ทให้ดูเลย นี่ นะครับ นี่เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย ฟังเสียงครับ แหม เอาพอแค่นี้ก่อนเนี่ย อยู่ในบ้านนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ แหม เอาฝั่งซ้าย นี่ครับ บอกได้เลยว่า รถคันนี้ใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลย พร้อมใช้งานนะครับ แต่ถามว่าสภาพก็อย่างว่าครับ รถใช้งานมาหลายปีก็ต้องมีบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เบาะโครงเดิมเป็นเบาะแท้นะครับ นี่เบาะแท้ ถังน้ำมันเดิมใสสวย ไม่มีสนิม 2T ออโต้ลูปแยกครับ นะครับ นี่เลยครับ ตามนี้เลยครับ ล้อแม็กก็มียิ้มยิ้มนิดนึงหน้าหลังเลยนะครับ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะ ยังพอดูได้อยู่นะครับ แจ้งไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ รถคันนี้นะครับ พอได้อยู่สวยอยู่ครับ สวิงอาร์มพวกนี้ไม่มีผุครับนี่ FC ดูได้เลยครับ ไม่มีผุครับ พอได้ครับ พอได้ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ หรือลูกค้าเอาไปทำการเก็บรายละเอียดเพิ่มนิดๆหน่อยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ที่สำคัญคือรถคันนี้เป็นรถแท้ปี 44 เดิมแท้นะครับ ไมล์ตรงรุ่นนะครับ เป็นไมล์สีส้มนะครับ ตรงรุ่นแม็กส้มนะครับ เป็นเทน่านิวแล้วปีสุดท้ายนะครับ เอาสนใจก็ 0988297767 เหมือนเดิมครับ โทรเข้ามาครับ หรือแชทส่งรายละเอียดเข้ามาครับ สนใจราคาไหนอะไรยังไงนะครับ คันนี้ผมเปิดอยู่ 13,500 นะครับ 13,500 บาท เอ้ย 13,500 นะครับ ต่อรองนะ ได้นิดหน่อยนะครับ พอได้ค่าเก็บงานนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่ารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เล่มมี เอกสารชุดโอนมีนะครับ นี่เล่มอยู่นี่เล่ม นี่เล่ม เล่มครบ ครบ พร้อมใช้งานนะครับ ท่านใดชื่นชอบรถยุค 90 นะครับ มาได้เลยนะครับ ตุ้มแฮนด์พวกเนี้ยอยู่หมดครับ ระบบพวกเนี้ยใช้ได้ ไฟเลี้ยวออกนะครับ เอาตามนั้นครับ ฝากไว้ด้วยครับ 0988297767 นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาครับ ตามเบอร์โทรนี้เลยครับ นี่นะครับ โทรเข้ามาครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ